สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดร้านสุดเซ็งเจอทักสมาชิกถามยิบทั้งที่ระบุไว้หมดแล้วก่อนสวนกลับชุดใหญ่กลายเป็นเรื่องราวการสมัครงานสุดงงงวยเมื่อทางเพจ Teen of Thailand ของร้านบาร์ค็อกเทลแห่งหนึ่งได้โพสต์ข้อความที่มีคนทักมาขอสมัครงานซึ่งปัญหามันอยู่ที่ผู้สมัครรายดังกล่าวสอบถามข้อมูลแบบละเอียดยิบทั้งทั้งที่ทางร้านได้ระบุไว้ในโพสต์ประกาศรับสมัครงานอยู่แล้วโดยคำถามจากผู้สมัครมีมากมายทั้งตำแหน่งที่ตั้งของร้านผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างลักษณะงานเงินเดือนเท่าไหร่แล้วถ้าพูดภาษาอังกฤษคล่องจะได้เงินเดือนเท่าไหร่มีโอกาสเงินเดือนเพิ่มหรือไม่สารพัดคำถามที่น่าปวดหัวก็คือคำตอบของคำตอบอยู่ในโพสต์ที่ทางร้านระบุไว้แล้วทั้งสิ้นทางร้านจึงตอบกลับด้วยการแคปโพสต์ประกาศรับสมัครงานพร้อมกับวงกลมคำตอบตัวโตๆให้กับผู้สมัครรายดังกล่าวเท่านั้นยังไม่พอเมื่อถูกถามมากๆก็ยิ่งปวดหัวจึงส่งข้อความตอบกลับไปแบบชุดใหญ่เรียกได้ว่าเป็นการตอบกลับที่ถูกใจชาวเน็ตมากๆจนโพสต์ถูกแชร์ออกไปเกือบ ห้าพัน ครั้งเลยทีเดียวแต่มีชาวเน็ตบางส่วนไม่เชื่อว่าโพสต์ดังกล่าวเป็นเรื่องจริงโดยมองว่าบางทีอาจจะแต่งเรื่องขึ้นมาก็ได้ใครจะไปถามมากมายขนาดนั้นอย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตหลายรายร่วมแชร์ประสบการณ์ว่าจากการที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วมีคนมาขอสมัครงานคนที่ชอบถามเยอะๆและไม่ยอมอ่านรายละเอียดการรับสมัครงานก็มีดังนั้นใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ